นี่ลุงแดงให้อาหารอะไรครับตอนนี้
เนี่ย
เนี่ย
ยกเรือวัวกุ้ง
อ๋อไหนได้ข้อไหนนี่หัวกุ้งเอามาจากไหนอ่ะ
ฮะ
หัวกุ้งนี่เอา
หลังที่ไปเลยที่ไปเลย
อ๋อ
ที่เก๋คนนี้นะยันเอามาได้ลุยเรา
เอามาปน เอามาปนกับอาหารใช่ไหมครับ
ตัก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 อันนี้เราไปผม จะไปเรา
เปิดไปเลยนะครับอะไร ต้องใส่ อ๋อ
มันเคยเราหลักการได้นี่ฟังเลยครับพูดนี้
เออครับผม
ไม่ต้องไปนะ
อืม
ผมเรียนเลยด้วย
อืม นี่กินหัวกุ้งมันเลยครับนี่
มาไม่กินยากินยา
อ๋อ
เออ
อ่าสาคู
แต่กูก็ได้กูก็ยังคนในบ้านของเขาคว้าเดี๋ยวรู้
เออสาคู เออสาคูทบกันไปหัวกุ้งเนี่ยผมว่าน่าป้านกันนี่ครับ
นั่นแหละ ป้านะ
ใช่สาคู
นี่เลยว่าลูกเครื่องบดจะ ไปเกลือคว้ามันก็ไป ลงหัวมัน ยังเร็วเป้นี่แต่ว่ามันหาเรื่องเรื่องกี่คนนะ